ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อโจ้ห้าหลาโพสต์พวกโค้ชที่ยังคงมีศักดิ์ศรีอยู่นะ อย่าคิดไปเรียนเพื่อที่จะมาคุมทีมให้เปลืองเวลาดีกว่าไหมเมื่องานนี้โจ้ห้าหลาสรยุทธชัยคำดียอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทยโพสต์ข้อความสุดเดือดสะท้านถึงปัญหาในวงการฟุตบอลไทยโดยการตั้งคำถามถึงบทบาทของเจ้าของทีมที่บางรายเริ่มมีแนวโน้มลงมาคุมทีมเองแทนที่จะให้อิสระกับโค้ชที่มีใบอนุญาตและก็ผ่านการอบรมมาอย่างเป็นระบบโดยโจ้ห้าหลาเองก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพวกโค้ชที่ยังมีศักดิ์ศรีอยู่นะครับอย่าคิดไปเรียนเพื่อที่จะมาคุมทีมให้เปลืองเวลาเลยเพราะวันนี้หนึ่งวันหนึ่งเจ้าของทีมเขาจะลงมาคุมทีมเองที่นี่บอลไทยเลยนะ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะทกสะท้านไปทั่วทุกแห่งหนนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าดราม่าที่เกิดขึ้นนี้จะไปตรงกับสโมสรไหนหรือเปล่าไหมงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับอยู่ๆทางโค้ชโจ้ก็เดือดดาลซะอย่างนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เรื่องดราม่าในครั้งนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่น้อยหน้าเมื่อกระหึ่มอาเซียน เอ เอฟ เอฟ เลือกสองแข้งเทพอินโดนีเซียดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ เรียกว่ามาอีกแล้วสองคนนะฮะเมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ประกาศเรียกตัวแข้งเทพทีมชาติอินโดนีเซียติดทีมอาเซียนออลสตาร์ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยรายชื่อสองแข้งทีมชาติอินโดนีเซียประกอบไปด้วยอาสนาวีมังโกรัมจากการท่าเรือ เอฟ ซี จากไทยลีกและก็มูฮัมหมัดเฟอร์เรลี่จากหน้าของ ซี บี เปอร์ซิจาจาการ์ตา โดยทั้งนี้ทีมรวมดาราดาวเด่นจากทีมชาติสมาชิกอาเซียนเตรียมจะลงสนามพบกับแมนยูทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งการแข่งขันนัดพิเศษนี้จะจัดขึ้นที่สนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงณัฐมนเผยทุกคนเองก็พยายามทำงานอย่างหนักแล้วเพื่อเป้าหมายที่จะไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ซึ่งแนวรับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยมองการได้เจอคู่แข่งระดับท็อปถือเป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งณัฐมนอาจกล้านะฮะแนวรับฟุตซอลหญิงไทยที่ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ เอฟ ซี Women Futsal ASEAN Cup สองพัน ยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม ณ เมืองโฮฮอตประเทศจีน โดยฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า มีทั้งหมด สิบสอง ชาติที่ผ่านการเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ ห้า ของโลก อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับญี่ปุ่น อันดับที่ สิบ ของโลก อินโดนีเซีย อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก และก็บาห์เรนนะฮะ อันดับที่สามสิบสองของโลกในขณะนี้ หลังการฝึกซ้อมณัฐมนต์อาจกล้าเองนะครับฟุตซอลหญิงไทยก็ได้กล่าวเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่รายการ เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพเราเองนั้นก็ได้กลับมาฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการซ้อมเข้มข้นขึ้น และก็นำข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี้มาแก้ไข เช่นเรื่องของพละกำลัง การส่งบอล ยิงบอล บังบอล และก็การเข้าทำที่หลากหลาย ในครั้งนี้เพิ่มมากขึ้น การที่เราได้เจอคู่แข่งระดับท็อปเอเชีย ในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานั้นถือเป็นเรื่องที่ดีมาก ทำให้เราเองนั้นได้รู้ได้ว่ายังคงมีข้อผิดพลาดตรงไหน และก็ต้องแก้ไขพัฒนาอะไรกับทีมที่เราที่มีบ้างขึ้นมาบ้าง ซึ่งตอนนี้ทางด้านของสตาฟโค้ชเองก็พยายามจะให้พวกเราเองนั้นเพิ่มในเรื่องของพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งของร่างกายให้ดีขึ้น ส่วนเรื่องของแทคติกต่างๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทุกคนเองพยายามทำความเข้าใจในเกมให้ได้มากกว่าเดิม รวมไปถึงการจบสกอร์ที่เฉียบคม และความสามารถเฉพาะตัวที่เพิ่มขึ้นในครั้งนี้อีกด้วยนะครับโดยทางด้านของทางฝั่งแน่นอนว่าเรามีรายการสำคัญที่สุดที่กำลังรออยู่ และก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของทุกคน ตั้งแต่ที่เรานั้นมีการเตรียมทีมกันมาก็คือได้ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน หนูเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือจะต้องติดหนึ่งในสามทีมที่จะไปชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ให้จงได้ และพวกเราเองจะทำงานกันอย่างหนักในเวลาที่เหลือเพื่อผลงานที่ดีในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมก่อนจะคัดเลือกนะฮะผู้เล่นให้เหลือ สิบสี่ คนเพื่อเตรียมออกเดินทางไปที่ประเทศจีนในวันที่ สี่ พฤษภาคมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กัมพูชาส่งสองแข้งโอนสัญชาติร่วมทัพออลสตาร์อาเซียนเตรียมกับดวลกับทางด้านของทัพปีศาจแดงเพิ่มเติมนะ โดยงานนี้สมาคมฟุตบอลกัมพูชาหรือว่า เอฟ เอฟ ซี นะฮะประกาศที่จะส่งสองนักเตะเข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยหลังจากที่สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ เองนั้นเตรียมจะจัดการเกมกระชับมิตรครั้งหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมออลสตาร์อาเซียนพบกับทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ โดยล่าสุดนั้นทางด้านของสมาคมฟุตบอลกัมพูชาหรือว่า เอฟ เอฟ ซี ยืนยันเตรียมจะส่งอันเดรสเนโตและก็โมฮัมหมัดฟาเอสคานร่วมทัพออลสตาร์อาเซียนภายใต้การคุมทีมของโค้ชคิมสังซิกเตรียมจะดวลกับแมนยูในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ สิบห้า ณ สนามกีฬาแห่งชาติบูกิจจาริล ประเทศมาเลเซีย โดยนอกจากนี้แล้วทางด้านของสมาคมฟุตบอลกัมพูชาเองนั้นยังเปิดเผยอีกว่าเหตุที่ทีมชาติกัมพูชาได้โควต้าผู้เล่นสองคนจากทางด้านของโค้ชคิมซังซิกเป็นคนเลือก หลังจากที่บางประเทศเองนั้นอาทิเช่นเมียนมา ติมอร์เลสเต้ได้เพียงแค่หนึ่งโควต้าในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงออนอุมานำทัพเมื่อทางด้านของฝั่งนครราชสีมาควินซีคิวเมนซีวีซีประกาศรายชื่อตัวแทนไทยลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางประกาศรายชื่อ ซี เอ ที Devil นครราชสีมา คิว ซี วี ซี ลุยศึก เอ วี ซี ครับ สองพันยี่สิบห้า ที่ฟิลิปปินส์ โดยตัวแทนหนึ่งเดียวจากทางด้านของไทย สโมสร นครราชสีมา คิว ซี คิวมิน ซี วี ซี เตรียมที่จะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเมษายน ณ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ รายชื่อนักกีฬา สิบสี่ คนก็จะมีหัวเสานะฮะ ออนอุมา สิทธิรักษ์จากกัปตันทีม เอวา ชันธนาจากริช สสิพอภาพร จันวิสุทธิ์ กันทิมา เอช ปัญชา และก็สวภาสู่สุขนะฮะ ส่วนมือเซตนั้นก็จะมีสิริมา มานกิจ โสริยาพรมรา บอลเร็วก็จะมีแก้วกัลยากะมุนทรา อาบรุดีการัม ทิชากรบุญเลิศ ส่วนบีหลังก็จะเป็นวิไรอุยุภาอินทรจันทร์ อานิซี่ มาบรีสมิธ จากสหรัฐอเมริกา ตัวรับอิสระก็จะเป็นทางด้านของมากิโมริโยกิจากญี่ปุ่น และก็ที่คังพรช้างเขียว โดยโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ปดี วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบสองนาฬิกา นครราชสีมา คิว ซี อาคิวมิน ซี วี พี พบกับ อาควีนส์แลนด์ไพเรตส์ จากออสเตรเลีย วันที่ สิบสอง เมษายน เวลา สิบห้า นาฬิกา ก็จะเป็น พี แอล ดี ที High Speed Inter จากฟิลิปปินส์ พบกับนครราชสีมา คิวมิน ซี วี ซี โดยรับชมการถ่ายทอดสดทางช่องทีวี วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม นะฮะ แฟนๆชาวไทยอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับแมวปีศาจในการล่าแชมป์กลับบ้านในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ดราม่าระอุนะฮะ เมื่องานนี้บอกว่าบอลการกุศลแข้งต่างชาติโพสต์สวนมนชิดปะทะคารมเดือดนอกสนามมากกว่าไหม เมื่องานนี้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลไอดอลลีกที่จัดขึ้นที่เดอะแรนโบว์สเตเดียมจังหวัดปัตตานี คู่ระหว่างปัตตานี เอฟ ซี พบกับทางด้านของ My Snack by My My Madness นะฮะ เมื่อมนชิดนักเตะสายอินฟลูเอนเซอร์ถูกเข้าสกัดหนักโดยมารอนซีวา แข้งชาวต่างชาติของทีมปัตตานี เอฟ ซี ซึ่งภายหลังจากที่ เกมนนมนชิดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวระบายความรู้สึกบอกว่าบอลการกุศลแต่ต้องมาเจออะไรแบบนี้แข่งบอลการกุศลนะหรือจะแข่งบอลลีกเตะกันขนาดนี้ไม่พอเกมจบยังมาหาเรื่องที่ร้านอาหารไม่ได้มีขอโทษแม้แต่คำเดียวอย่าลืมนะครับที่นี่เมืองไทยไม่ใช่บ้านคุณแต่ไรก็ตามมารอนซิวาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยออกมาโพสต์ชี้แจงโต้กลับทันควันบอกว่าคุณอยากได้แค่ไลค์ในโซเชียลมีเดียใช่ไหมผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพสำหรับผมแล้วเกมนี้ไม่ใช่เกมการกุศลเพราะฤดูกาลของผมยังไม่จบฟุตบอลมันมีการปะทะอยู่แล้วและผมก็เล่นหนักเหมือนเดิมเลิกโพสต์ร้องไห้ในโซเชียลให้คนมาสงสารคุณได้แล้วพร้อมอธิบายกรณีที่ร้านอาหารบอกว่าที่ร้านอาหารนั้นแค่ถามว่าทำไมคุณถึงโพสต์อะไรแบบนั้นใน Facebook แล้วคนที่อารมณ์เสียก่อนก็คือคุณไม่ใช่ผมนะและขอให้รู้ไว้นะว่าประเทศไทยคือบ้านของผมผมอยู่ที่นี่มาหกปีแล้วเพราะฉะนั้นหยุดร้องไห้ได้แล้วแค่นี้แหละครับที่ผมอยากจะพูดโอ้โหเป็นนะว่างานนี้ก็ประเด็นดราม่าที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยน่าจะยาวนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะและนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ